วันนี้ทำไส้กรอกอีสานดีกว่า เริ่มจากปรุงรสหมูสับกันก่อนนะ เราจะทำเป็นไส้กรอกอีสานรสเผ็ดรสแซ่บ เราก็จะต้องใส่กระเทียมแล้วก็ใส่พริกลงไป เราจะใส่พริกมากถึง 2 ชนิดเลย พอปรุงรสแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็จะเอามาใส่ตัวไส้ ไส้อันเนี้ยก็จะเป็นไส้เทียม สามารถห่อตามในคลิปได้เลย แต่ใครที่อยากดูคลิปยาวๆแบบจุใจ รู้ขั้นตอนการเล่นทำไส้กรอกอีสานแบบละเอียด ก็สามารถเข้ามาดูได้ในช่อง YouTube เรา เพราะว่าเราลงคลิปไว้ให้อย่างละเอียดเลย 10 นาที ไหนใครดูจบแล้วบ้างคอมเมนต์กันมาหน่อย ไส้กรอกอีสานรอบเนี้ยเราทำทั้งหมด 3 เส้นเลย พอได้เส้นๆแบบนี้เนาะ เราก็จะเอาไปขึ้นเตา วนให้เป็นวงกลมๆเหมือนเตาไส้กรอกอีสานเม็ดจิ๋วอะเราชอบกินไส้กรอกอีสานแบบมินิอันนี้มากเลยอะสมัยก่อนอะเราจะกินกับน้ำจิ้มที่มันเป็นซอสพริก บอกเลยว่าเข้ากันมาก อันนี้พอย่างสุกแล้วเนาะ เราก็จะมาเลาะเชือกแล้วก็ตัดให้เป็นตอนๆ เรามัดเก่งอยู่นะเนี่ย เม็ดหนึ่งก็เกือบเท่าๆกันเลยนะ ต่อไปก็จะเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้า เราจะเสิร์ฟกับแตงกวาและก็ขิงดอง ใครอยากกินเปรี้ยวก็บีบมะนาวลงไปได้เลย แต่ลูกค้าของเราดูท่าจะไม่กิน ดูห่างเหินกับไส้กรอกอีสานมาก